Without you, I feel torn like a sail in a storm.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาใน SODA XSO ผมจะมาบอกว่าทำไมถึงไม่ลงคลิปนะครับ เนื่องจากผมมาหาเพื่อนรักผมที่ชื่ออาร์มนะครับ
อ่า อ่า
แล้ว
พูดมากว่ะพูดมาก
<laughs> ทีเนี้ยผมต้องมานั่งฟาร์มเวลใหม่ไง ตอนนี้เลเวล700กว่าๆซึ่ง ผมหมดไฟในการฟาร์มเว้ยมันเลยแบบอาจจะช้าหน่อย ขออภัยนะเอ้ยขออภัยนะที่ผมแบบฟาร์มช้า สำหรับใครที่ติดตามเราทำเผ่า V4 ผมจะตั้งใจทำแน่นอนครับ แต่ว่าเรื่องฟาร์มนี่คือแบบ
ไม่ทำไม่ทำ
เหนื่อยมากเลย
ไม่ทำไม่ทำ
คงต้องรอก่อนนะครับ
ขี่ฟีโน่แดง
<laughs> โนแดงเฮียแล้ว ต้องรอผมสักเล็กน้อยนะ เพราะผม ต้องนั่งฟาร์มใหม่ ซึ่งแบบฟาร์มนานมากเลยเนี่ย หมดกำลังใจเลยอ่ะ ถ้าได้ผู้หญิงมาแบบว่าให้มันกันคงจะดีมากกว่านี้นะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันวันที่10